มันทำไปทั้งหมดมันต้องการแก้แค้นให้เมียมันผมเป็นคนฆ่าเมียมันมึงได้ยินไหมกูฆ่าเมียมึง
มึง ไป แต่งแล้วเว้ยไป มึงมาเลยจะฆ่ามึง ไอ้กวินไอ้ดาว
ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม ไม่กัน นายบอกฉันมาสิ นายไม่รักฉันไม่เป็นไรเลยนะ ฉันไม่โกรธอะไรนายเลยที่นายไม่รักฉัน แต่นายช่วยบอกที ว่าที่ผ่านมาทั้งหมดอะ ความรู้สึกดีๆที่นายทำให้ฉัน มันไม่ใช่ความแค้นอะไรบ้าๆที่เขาพูดมาใช่ไหม นายบอกฉันสิว่ามันไม่ใช่ ฉันเชื่อนาย
ผมขอโทษ คุณฟังผมก่อนนะคุณพิมพ์
ไม่